กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ห้ามิถุนายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ห้ามิถุนายนครับเลขห้าตัวออกศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ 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 แปด หนึ่งเลขสามตัวบนออกศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่งเลขสองตัวบนออกแปด หนึ่งเลขสองตัวล่างออกศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้าฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ห้ามิถุนายนครับเลขห้าตัวออกศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ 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 แปด หนึ่งเลขสามตัวบนออกศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่งเลขสองตัวบนออกแปด หนึ่งเลขสองตัวล่างออกศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้าฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ห้ามิถุนายนครับเลขห้าตัวออกศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ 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 แปด หนึ่งเลขสามตัวบนออกศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่งเลขสองตัวบนออกแปด หนึ่งเลขสองตัวล่างออกศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้าฟังอีกครั้งนะครับ